สวัสดีจ้า นี่มาดูผักกาด ผักกาดหิน ผักหิน ผักกาดเขียว นี่ค่ะ สวยๆ งามๆเลยจ้า นี่จะเอามาแกง สวยๆเลย ใหม่ๆสวยๆเลยจ้า จะมาตัดโคนออก ตัดโคนออกแล้วเราก็จะเอาไปล้างมาทำกับข้าวกันเนาะ ใบสวยๆเลย นี่ค่ะ ทำแกงส้มค่ะ ทำแกงส้มขมหน่อยๆลมๆ <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ